สวัสดีครับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่1นะครับคลิปวิดีโอต่อไปนี้นะครับเป็นคลิปวิดีโอการเรียนการสอนในวิชาศิลปะนะครับ แต่มันจะเป็นวิชาที่บูรณาการระหว่างวิชาการงานอาชีพ วิชาสุขศึกษาแล้วก็วิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมนะครับเพราะฉะนั้นเราจะเรียนแบบบูรณาการกันนะครับ เมื่อคราวที่แล้วครูสตางค์พูดถึงการออมไปแล้วนะครับแล้วก็หลายๆชั่วโมงเราก็พูดถึงการออมลักษณะของการออมอะไรไปแล้วสำหรับวันนี้เราจะ มาวาดรูปอุปกรณ์ในการออมกันบ้างนะครับนักเรียนคิดว่า เราจะมาวาดรูปอะไร ลองทายดูซิ โอเคบางคน เดานู่นเดานี่เดาไม่ถูกครูตั้มเฉลยเลยแล้วกันก็คือเราจะมาวาดกระปุกออมสินนะครับมันเป็นอุปกรณ์ในการออมอย่างหนึ่งก็คือการออมด้วยตัวเราเองก็คือ มีกระปุกออมสินแล้วเราก็จะหยอดใส่กระปุกออมสินไว้เนาะเป็นเงินค่าขนมของเรา โดยการที่รู้จักออมก่อนเราก็จะมีเก็บแล้วเราก็จะไม่ขัดสนในภายภาคหน้านะครับ สำหรับอุปกรณ์นะครับที่เราเตรียมกันที่จะมาวาดดูซิว่าครูตั้มมีอะไรบ้างอันดับแรกเลย1กระดาษ เนาะกระดาษ A4 ถ้าใครไม่มีสมุดวาดเขียนที่แจกไปแล้วนะครับแจกไปตอนเทอมที่แล้วป.1 นะครับ เทอม1นะครับให้หนู ใช้สมุดวาดเขียนเล่มเล็กก็ได้หรือว่าเล่มใหญ่ก็ได้นะครับ อย่างที่2สีไม้ เนาะอันนี้ครูตั้มเตรียมเหลาไว้ เพื่อจะได้สะดวกในการหยิบใช้เวลาหยิบเราก็หยิบออกมาได้เลยเนาะอันดับ3ก็คือ ดินสอนะครับ ดินสอ HB หรือว่าไส้ดินสอไส้แข็งนั่นเองไม่ใช่ไส้นิ่มนะ แล้วก็อย่างที่3ครูตั้มมีติดมา เป็นอย่างที่4ก็คืออาจจะเป็นสีชอล์กนะใครไม่มีสีชอล์กก็ใช้สีไม้ก็ได้นะครับ เมื่อพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยนะครับวันนี้ครูตั้มจะวาด กระปุกออมสินให้ดูสัก1กระปุกแล้วกันหรือว่าจะเอาไป2กระปุกเอากระปุกดูก่อน ขออนุญาตเอากล้องลงมา นักเรียนจะได้เห็นนะครับ ว่าครูตั้มวาดอะไร แป๊บหนึ่งลูก เห็นหรือยัง เนาะ เดี๋ยวขยับให้ดู อันดับแรกเลยนะครับกระปุกออมสิน ลักษณะข้างในมันก็จะต้องกลวงเพื่อมันจะได้ใส่ เงินเข้าไปได้ใช่ไหมครับเราก็ต้องร่างกลมๆก่อน พอจะเห็นไหมลูก อันดับ2นะ มันก็จะต้องกลวงเหมือนกันเราก็ร่างกลมๆไปอีกอันหนึ่ง เราตกแต่งให้สวยงามเดี๋ยวมาดูซิว่าครูตั้มจะร่างภาพอะไรอันดับ3ใส่ขาลงไป ใส่หูใส่จมูก ใส่ปาก ก็ใส่หาง เนาะ อ้าวพอจะเห็นไหม ว่าครูตั้มร่าง เป็นรูปอะไร นะครับต้องไอ้นี่หน่อยนะลูกเพราะว่าโทรศัพท์ครูตั้มไม่ค่อยดี ดูคร่าวๆก่อนนะครับ ทีนี้ เราจะมา ลงเส้นนะครับเมื่อกี้ที่เราร่างไว้แล้ว เราจะมาลงเส้นก็คือเดี๋ยวครูตั้มลงเส้นหนักให้ดูก่อนนะครับ คืออันดับแรกวาดจมูกตรงนี้คือจมูก วาดลงไป วาดลงไป เริ่มจะรู้แล้วใช่ไหมว่าครูตั้มวาดตัวอะไร วาดลำตัว วาดปาก วาดขา ขาก็ต้องมี สี่ขา แล้วก็มีหาง เห็นไหม แล้วที่สำคัญก็ต้องมีลูกตา นะครับแล้วก็ มีช่องเอาไว้สำหรับใส่เหรียญนั่นเอง เนาะเพราะว่าวันนี้เราวาดกระปุกออมสินกัน อันนี้ เสร็จแล้ว1กระปุกออมสินเป็นรูปอะไร เป็นรูปหมูนั่นเองเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมาระบายสีกันนะครับว่าหมูของเราจะมีสีอะไร นักเรียนคิดว่าหมูมีสีอะไร เริ่มแรกเลยหมูต้องเป็นสีชมพู นะครูตั้มก็หยิบสีชมพูออกมา สีชมพู2 3 4เฉดสีเลยมีสีแดงปนด้วยแล้วก็มีสีเหลือง นะครับ แล้วก็มีสีดำซึ่งเราเอาไว้ตัดเส้นเนาะทั้งหมดมีอุปกรณ์แค่นี้นะครับ เนาะ ให้สีน้ำเงินอีกสีนึง หมูเราจะได้สวยๆทีนี้พร้อมแล้วเรามาระบายสีกันเลยเริ่มจากสีชมพูก่อน หมูต้องสีชมพูเพราะว่า มันจะได้สดใสน่ารักครูตั้มระบาย เห็นไหมครับ ระบายเป็นสีชมพู หมูตัวอ้วนกลมสีชมพู ไม่ยากนะครับนักเรียนค่อยๆระบายใจเย็นๆไม่ต้องรีบร้อนแล้วภาพจะออกมาสวยงาม เนาะ จะให้ดีหนูพยายามอย่าหมุนกระดาษ นะครับกระดาษอยู่ตรงไหนหนูก็วาดไปแบบนั้นใช้ข้อมือในการขยับเอานะครับ หมูของเราสีชมพู เห็นไหมเห็นไหม หูก็สีชมพูด้วยหางก็สีชมพูแต่ ยังไม่ได้ระบาย สวยมาก ได้แล้วหมูสีชมพู อ้วนกลมเลย เนาะ อ่ะทีนี้สีที่เหลือก็เป็นสีชมพูเหมือนกันนะเราสามารถเติมให้มันเข้มลงไปได้โดยการที่ เราใส่ตรงจุดอื่น นะลูกตรงขามันก็ได้ ตรงท้องมัน หมูตัวนี้จะต้องเก็บเงินได้เยอะแน่เลยเพราะว่ามันเป็นหมูที่อ้วน เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม เก็บเงินได้เยอะแน่ๆ เก็บเงินได้ต้องเยอะต้องเยอะต้องเยอะแน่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  แล้วก็จมูกก็ต้องสีชมพูเนาะ ทีนี้มีอีกหนึ่งชมพู นะก็คือสีนี้ เราก็จะใส่ เพื่อเพิ่ม ลักษณะของเงาลงไป ส่วนไหนที่อยู่ด้านหลังเราก็ใส่ให้มันเป็น สีที่มีความเข้มนะครับก็จะเป็นด้านหลังหูมีอยู่ด้านหลัง กระปุกที่มีความเข้มเอาไว้หยอดเหรียญ ใส่เงาตรงหางหน่อย ใส่เข้าไป ตรงปากทีนี้ สีเหลืองก็แทน ตรงที่ ค่อนข้างที่จะเป็นผิวหนังที่บอบบางอย่างหู หรือว่าปลายเท้าของหมู นะครับ ครูตั้มระบายไปเร็วๆหน่อยนะลูกแต่หนูดูแล้วก็ใจเย็นๆก็ได้ เห็นไหมแล้วก็ปลายหาง แล้วก็ตรงแก้มหมูหน่อยหมูจะได้อ้วนๆ หมูเอาไว้เก็บออมสินเก็บออมตังค์ ทีนี้สีที่เราใช้ไปแล้วเก็บก่อน ใช้แล้วต้องเก็บให้ดีอุปกรณ์เราจะมาวาดเริ่มวาดตรงที่ปากจมูกแล้วก็ลูกตาแล้วหูเก็บรายละเอียดกันอันดับแรกเลย ลูกตาก่อน อันดับ2จมูก หมูอันดับ3ใบหู เห็นไหมเห็นไหมอันดับ4ก็ปากและ หาง เห็นไหมครูตั้มใช้สีที่มัน ตรงข้ามค่อนข้างที่จะตรงข้ามเพื่อจะได้เห็นรายละเอียดชัดเจนตัดเส้นนะครับ เห็นไหมเห็นไหม เมื่อได้รายละเอียดของรูปประพันธ์สันฐานของหมูนะ เริ่มที่จะสวยแล้ว นะสิ่งสุดท้าย ที่เราจะทำก็คือตัดเส้นนะครับตัดเส้นโดยการที่ใช้สีสุดท้ายของเราสีดำที่เราเลือกไว้นะครับตัดเส้นลงไปเลย เริ่มจากหน้าตาหมูก่อน ลูกตาดำ ไม่ต้องกดมากนะครับกดมากแล้วมันจะหัก จมูก หมูก็ต้องมีจมูกต้องมีรอยย่นหน่อย รอยย่นเอา2อันก็พอแล้วก็มีใบหู มีด้านในของหูซึ่ง จะได้ยินเวลาเราเรียก เหมือนเรามีหูได้ยินเวลาพ่อแม่เรียก ตัดเส้นขา เนาะมีขีดหน่อย จะได้รู้ว่า มันแยกระหว่าง ขากับเท้าของหมู ตัดเส้นเลย ร่างตามที่เราวาดไว้แล้วก็อันนี้คือหาง แล้วก็ใส่รายละเอียดนิดหน่อยหมูอาจจะ แต่งตกแต่งอะไรเพิ่มก็ได้อ้าวหรือว่าอาจจะ มี อ่างข้าว หรือว่ามีอาหาร ทำเป็นแบบมีอาหารให้หมูไว้กินก็ได้นะครับ ครูตั้มวาดอ่างข้าวให้ดูก็ได้เป็นอาหารข้าวหมู อันนี้ตกแต่งเฉยๆเพื่อจะได้สวยงามเนาะ ข้าวหมูเอาสี อ่างข้าวหมูสีน้ำตาลก็ได้ลูก เนาะ อันนี้ร่างไว้ให้ดูคือตกแต่งเพิ่มเติมจะได้สวย เพราะว่าเราวาดหมูอย่างเดียวมันอาจจะไม่ เหมือนจริงมากนะอันนี้ถ้าเราเพิ่มเติมไปมันอาจจะทำให้ ภาพดูน่าสนใจมากขึ้น เห็นไหม แล้วก็ด้านในเป็นอาหารหมู อาหารหมูเป็นพวกอะไรพวกลำพวกอะไรพวก ข้าวก็ได้ข้าวเปลือกข้าวพวกแป้งพวกอะไรพวกนี้หมูก็ทานได้บางคนเลี้ยงหมูโดยการที่ให้หมูทานผักก็มีนะครับผักที่ เขา อะไรล่ะเขาเหลือจากการ ปรุงอาหารนะครับอย่างเช่น ผักกาผักกะหล่ำผักอะไรพวกนี้นะครับเขาก็สามารถ นำมาให้หมูทานได้เนาะ เดี๋ยวครูตั้มวาด อันนี้ไปก่อน วาดให้นักเรียนดูไปก่อนนะครับ มันอาจจะ ต้องเก็บรายละเอียดเล็กน้อย เพื่อจะได้ ให้เกิดความสวยงามในภาพ เห็นไหมครับ เวลาหนูวาดหนูวาดใจเย็นๆไม่ต้องวาด เสียงดังไม่ต้องวาดเขาเรียกว่าอะไรนะใจร้อนเสียงดังอะไรล่ะ ใส่เงาลงไป อาหารหมูสีเหลืองๆมีผักปนด้วยก็ต้องเป็นสีเขียวๆ ใช่ไหมหมูอุ้ยหักเลย เห็นไหมกดแรงมันจะหักมีผัก ปนด้วย อาหาร นะจ๊ะ ทีนี้จะให้เกิดความเหมือนจริง เราก็ตัดเส้นด้วยสีดำเหมือนเดิมที่เรา สร้างไว้เห็นไหม เราสร้างไว้เราก็ใส่เงาลงไป มีแสงต้องมีเงามีเงาต้องมีแสง ใส่เงาที่ตัวหมูด้วย จะได้รู้ว่า หมูยืนอยู่ตรง ที่มีเงา ใส่คร่าวๆวาดตาม ความรู้สึกของหนูเลยไม่จำเป็นต้อง วาดเหมือนครูตั้มก็ได้อันนี้ครูตั้มไว้ให้คร่าวๆเนาะ หมูและอาหารจริงๆแล้วมันคือกระปุกออมสินแต่ครูตั้มตกแต่งเพิ่มเติมให้มันสวยงามเท่านั้นเองนะครับ ส่วน ที่สำคัญที่สุดนะครับอย่าลืม ทำอะไร ที่เราจะเรียนกันแล้วเราจะครูตั้มจะพูดอยู่เสมอ นะครับอันดับแรกเลย เราจะต้องเขียนชื่อ เนาะเดี๋ยวครูตั้ม เขียนชื่อก่อนก็คืออันดับแรกชื่อ ชื่อครูตั้ม นะ แต่เราก็เขียนชื่อ ตัวเราเองนะครับไม่ใช่มาเขียนชื่อครูตั้มเหมือนกันเนาะ ชื่อชั้นเลขที่ของเราให้เราเขียนเองแต่ของครูตั้มเขียนเรื่อง อะไร กระปุก ออมสิน ออมสินอะไรวงเล็บ รูปอะไร หมู เดี๋ยวยกขึ้นมาให้ดูหน่อยนะครับ ยกขึ้นมาดูหน้าดูตากันหน่อยจะได้อธิบายได้ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับสำหรับกระปุกออมสินหมูของเรา นะที่ครูตั้มวาดให้หนูดูนะครับทีนี้กระปุกออมสินเนี้ยเดี๋ยวสัปดาห์ต่อๆไปนะครับ เราจะต้องมาประดิษฐ์กระปุกออมสินกันแต่ครูตั้มจะไม่เอากระปุกออมสินหมูนี่หรอกมันจะยากไปนะครับเดี๋ยวจะให้เราเตรียมอยู่ของอยู่3อย่างก็คือกาว นะครับ กาว กระดาษ แข็งกระดาษลังอะไรพวกนี้แล้วก็ แกนกระดาษทิชชู่นั้นเดี๋ยวครูสตางค์จะแจ้งอีกทีว่าให้เราเตรียมอะไรนะครับแต่สำหรับสัปดาห์นี้ เนาะให้วาดหมูไปก่อนนะครับหมูเนี่ยแหละหมูเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม หมูของเราเนี่ยแหละเนาะ วาดเสร็จแล้วนะครับ ให้นักเรียนเขียนชื่อชั้นเลขที่ให้เรียบร้อยแล้วก็ส่งมาในห้องเรียนออนไลน์ของเรานั่นแหละนะครับส่งมานะคนที่ไม่มีสมุดวาดเขียนก็ทำใส่กระดาษคนที่มีสมุดวาดเขียนก็ใส่สมุดวาดเขียนมาเลยนะครับส่งมาในห้องเรียนออนไลน์นะครับแล้วเดี๋ยวเราจะมาดูกันซิว่าหมู กระปุกออมสินเนี่ยของใครสวยกว่ากันนะครับส่งมากันเยอะๆนะครับ เพราะว่า ส่งกันมาเยอะนะครับ เพราะว่าครูตั้มรอตรวจอยู่ นะครับ สำหรับวันนี้ครูตั้มก็ขอตัวจบไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอการวาดภาพระบายสีของเราในคลิปวิดีโอต่อๆไป สวัสดีครับ